ขับรถมาเป็นชั่วโมงเพิ่งเห็นแค่ป้ายหน้าทางเข้าสายแน่
มองหาบ้านใกล้โตโยต้าบ้านโพราคาดีที่สุดกันอยู่หรือเปล่าคะ
เฮ้ย เสียงใครอะ
มาจะพาไปดูโครงการใหม่ที่ใกล้ทุกสิ่งทั้งแหล่งงาน สถานศึกษาและแหล่งอาหาร
โอ้ยเยอะอะ
เพียงขับเลยโรงเรียนพุทธรังสี แล้วตีไฟเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดลาดขวาง ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะถึงแล้ว นี่คือโครงการศิวาลัยบ้านโพ เชิญทางนี้ถนนหน้าบ้านกว้าง พื้นที่บริเวณบ้านจอดรถได้ สาม คัน หรือจะจัดเป็นสวนลานอเนกประสงค์ไว้ปาร์ตี้สังสรรค์ก็ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า เปิดเข้ามาบรรยากาศภายในบ้าน โปร่งโล่งสบาย เพดานสูงสูง ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่ทุกห้อง เปิดรับแสงด้วยหน้าต่างรอบบ้าน มีครัวขนาดใหญ่แบ่งเป็นสัดส่วนให้แล้ว และพื้นที่ด้านหลังก็กว้างมาก จะทำเป็นโซนซักล้าง หรือจะต่อเติมเพิ่มก็จัดเต็มได้เลย หากเพื่อนๆกำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ ก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพ มีพื้นที่กว้าง บรรยากาศเป็นส่วนตัวร่มรื่น ใกล้โตโยต้าบ้านโพทำเลดีเดินทางสะดวก ในราคาสุดพิเศษ โปรโมชั่นส่วนลดจุกๆ ห้ามพลาดกับงานเปิดพรีเซลครั้งแรกวันที่ สามสิบ กันยาและ หนึ่ง ตุลานี้ ราคาดีมีแค่ สอง วัน แล้วพบกันที่ศิวาลัยบ้านโพนะคะ